รู้แล้วมีอึ้ง ไทยแบกค่ารักษาด้านสุขภาพที่เรียกเก็บไม่ได้จากคนต่างด้าวพื้นที่ชายแดนไทยในปี 2567 จำนวน 2,315 ล้านบาท เฉพาะกัมพูชาค้างชำระ 277 ล้านบาท จากกรณีที่นายสมศักดิ์ เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ให้สัมภาษณ์ถึงสถานการณ์ไทยกัมพูชาว่าจะคลี่คลายในเร็ววัน มั่นใจผู้ป่วยกัมพูชายังเลือกใช้โรงพยาบาลของไทย ส่วนค้างค่ารักษาเร่งแก้ปัญหา และหาทางออกร่วมทุกฝ่าย เสนอคณะรัฐมนตรีรอการพิจารณา หากมาดูรายงานภาวะสังคมไทยไตรมาส 4 และภาพรวมปี 2567 พบค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพที่เรียกเก็บไม่ได้จากคนต่างด้าวพื้นที่ชายแดนไทยจำนวน 2,315 ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากปีงบประมาณ 2566 ถึง 12.6% ทั้งนี้ค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพของประชากรต่างด้าวที่เรียกเก็บไม่ได้จำแนกตามรายชายแดนต่อค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพที่เรียกเก็บไม่ได้ของชายแดนทั้งหมดในปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 โดยสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ อ้างอิงที่มาจากกองเศรษฐกิจสุขภาพและหลักประกันสุขภาพ กระทรวงสาธารณสุข ข้อมูล ณ วันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2568 จำแนกได้ดังนี้ ชายแดนไทยเมียนมา 76.3% จำนวนต่างด้าวที่เข้ามารับบริการทั้งสิ้น 570,000 ครั้ง ค่าใช้จ่ายที่เรียกเก็บไม่ได้ 1,800 ล้านบาท ชายแดนไทยกัมพูชา 12% จำนวนต่างด้าวที่เข้ามารับบริการทั้งสิ้น 160,000 ครั้ง ค่าใช้จ่ายที่เรียกเก็บไม่ได้ 277 ล้านบาท ชายแดนไทยลาว 7.8% จำนวนต่างด้าวที่เข้ามารับบริการทั้งสิ้น 100,000 ครั้ง ค่าใช้จ่ายที่เรียกเก็บไม่ได้ 180 ล้านบาท ชายแดนไทยมาเล 4% จำนวนต่างด้าวที่เข้ามารับบริการทั้งสิ้น 41,000 ครั้ง ค่าใช้จ่ายที่เรียกเก็บไม่ได้ 93 ล้านบาท ขอบคุณข้อมูลจากคมชัดลึก เกาะติดข่าวสารรอบวันกับเอี่ยวเรียลประกันได้ในครั้งถัดไปทุกช่องทางออนไลน์ครับ